บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา คะยายังวิหารติ ขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะ ตัตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัพพโสอาทิตโตยัมปิทางจักขุสัพพสปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัคคินาโทสักขินาโมหักขินาอาทิตตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทนะโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัพพโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัพพสปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัคขีนาโมโทสักขินาโมหักขินาอาทิตตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ คานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัพพโสอาทิตโตยัมปิทางคานะสัพพสปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตทังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัคคินาโทสักขินาโมหะโทโทสักขินาโทหักขิมาขีนาอาทิตตังชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ ชีวหาอาทิตตาละสาอาทิตตาชีวหาวิญญาณังอาทิตตังชีวหาสัพพโสอาทิตโตยัมปิทังชีวหาสัพพสัพปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชะละ ชลามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโพธัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัพพโสอาทิตโต ยัมปิทังกายสัพพสปัจจยาอุปัชชติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชาลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวาทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัพพโสอาทิตโตยัมปีถังมโนสัพพสัพปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยะสาวโกจักขุสมิงปีนิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัพพเสปินิพพินทติยัมปีทางจัก จักขุสัพพสปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสสมิงปินิพพินทติ โสตัสสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัพพสปิ ผัสสัพ สัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทางโสตสัพพสปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานะสัม คานัสสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัพพเสปินิพพินทติยัมปีทางคานะสัพพสปัจจยาอุปชติเวทายิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชีวหายะปินิพพินทติละเสสุปินิพพินทติชีวหาวิญญาเนปินิพพินทติชีวหาสัพพเสปินิพพินทติยามปิทางชีวหาสัพพสปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโพธเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัพพเสปินิพพินทติยัมปีถังกายสัพพสปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมันมานัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัพพเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัพพสปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทัง วิรัชชติ วิราคา วิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตามีติ ญาณังโหติ ขีณา ขีณาชาติ วุสิตัง พรหมจริยัง กตังกรณียัง นาปรังอัฏฐตายาติ ปชานาตีติ อิทมะโวจะ ภควา อัตตมนาเตภิกขู ภควโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิน จะปนะเวยากรณมัสมิง ภัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ